สถาบันการเงินที่ยังมั่นใจว่าตกลงราคาทองคำต้นปีหน้าเกิน 2,600 ด้วย แตะ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนด้วย โกลด์แมน แซคส์ เขามีอยู่ 3-4 ปัจจัยที่เชื่อว่ามันไปถึงนะครับ วันนี้ถ้าถามท่านผู้ชมดูจากราคาทองคำในตลาดโลกที่เขาอกหักหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นขึ้นดอกเบี้ยแรงเกินต้องใช้คำนี้ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นนะฮะคือไปตั้ง 0.5% เนี่ย ก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนทั้ง gold spot แล้วก็ gold future ในตลาดนิวยอร์กสหรัฐไม่เกิด new high นะครับแต่ระหว่างวันมันมี new high โดยเฉพาะ gold spot นะฮะก็เลยกลับกลายมานึกถึงการวิเคราะห์ ทิศทางของราคาทองคำโดย โกลด์แมน แซคส์ ซึ่งเป็นสถาบันล่าสุดที่ออกมาวิเคราะห์ก่อนที่จะถึงเมื่อคืนเนี่ยเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะฮะแต่หลังจากที่ออกมาลงดอกเบี้ย 0.5% ก็เชื่อว่าแนวโน้มของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคือ โกลด์แมน แซคส์ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ชื่อดังแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกานั้นประเมินนะครับว่าจากนี้ไปอีก 3 เดือนครึ่ง ทั่วโลกจะได้เห็นราคาทองคำขึ้นแตะที่ระดับ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐภายในต้นปี 2025 หรือ 2568 โกลด์แมน แซคส์ ไม่ได้ระบุรายละเอียดชัดเลยครับว่าต้นปีเนี่ยคือเท่าไหร่คืออยู่ในไตรมาสที่ 1ไหมหรืออยู่ในต้นไตรมาสที่ 1 หรือเปล่าหรืออยู่ในกลางไตรมาสที่ 1 หรือไปจบเอาอีกตอนปลายไตรมาสที่1นะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะถ้าบอกต้นปีนะผมก็ว่าให้เวลาไม่เกินแค่เดือน 2 เดือนก็พอนะครับคือประมาณมกราคมกุมภาสิ่งที่โกลด์แมน แซคส์มองว่าทำไมทองคำจะยังไปถึงระดับ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ก็เพราะว่าเขายังเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยการลงอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐไม่ว่าจะลงสลึงหรือลง50 สตางค์นะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยหวยไปออกลง50 สตางค์หรือ 0.5% เนี่ยก็จะยังคงทำให้ระยะยาว ดอกเบี้ยของอเมริกาจะยังคงเป็นขาลงไปอีกประมาณถึง2ปีเศษๆถ้าไม่นับปีนี้เพราะเขามองว่า 2025 ก็ต้องลงแล้วมันจะไปจบไปจอดสุดท้ายที่จะไม่ลงอีกแล้วเนี่ยคือ 2026 ประมาณไม่เกินครึ่งปีหน้าขอโทษนะครึ่งปี 2026 นี่คือหัวข้อแรก ต่อมาครับปัจจัยตัวที่2ก็คือว่าอะไรฮะ ความต้องการในการซื้อทองคำของบรรดาพวกธนาคารกลางทั้งขายักษ์ขาใหญ่ขารองในโลกนี้ยังคงมีความต้องการตรงนั้นอยู่ถามว่ามันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางขนาดใหญ่อย่างเช่นจีนเนี่ยหยุดซื้อทองคำต่อเนื่องไปเดือนที่4แล้วนะฮะ แต่ถามว่าทำไมโกลด์แมน แซคส์ยังมองว่ามีความต้องการอย่างนั้นเพราะอะไรฮะเพราะเขาเชื่อว่าทันทีที่ดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลและพลังมากที่สุดของโลกคืออเมริกาเนี่ยมันเข้าสู่รอบของการปรับขาลงซึ่งจะกินเวลาถึงประมาณ2ปีครึ่ง นั่นหมายความว่าอะไรฮะจะส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนถูกไหมฮะ หลังจากที่ทุกคนไปลุ้นเล่นเก็งกำไรหาผลตอบแทนกับดอลลาร์สหรัฐซึ่งสนุก enjoy กับดอกเบี้ยที่สูงมาเป็นเวลาถึง4ปีแล้วจากนี้จะเกิดการเคลื่อนย้ายเข้าเข้าออกออกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองจะเกิดอะไรขึ้นความผันผวนของสกุลเงินในประเทศเกิดใหม่ไม่ว่าจะยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ก็แล้วแต่จะกลับมาผันผวนอีกรอบหนึ่งทีนี้พอความผันผวนตรงนี้นั่นหมายความว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็จะต้องนะฮะบริหารจัดการความเสี่ยงของความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงดอกเบี้ยขาลงและเห็นไหมเมื่อคืนเนี่ย ลงแรงเกินคาดเนี่ยมันก็ยังทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อเห็นไหมครับ เมื่อจบของวันเห็นไหมฮะมันกลับไม่ทำให้ดอลลาร์นั้นอ่อนโทษนะภาษาชาวบ้านอ่อนระทวยเยอะๆเลยเพราะว่าคุณลงตั้ง 0.5% มันเป็น big size มันเป็น jumbo size เห็นไหมมุมคิดมันพลิกงั้นโกลด์แมน แซคเชื่อว่าจะมีความผันผวนกับอัตราแลกเปลี่ยน ต้องมาบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนต่อด้วยการใช้ทองคำนะครับปัจจัยตัวที่ 3 ต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะ ความรุนแรงของความตึงเครียดและการใช้ปฏิบัติการทางทหารหรือจะเกิดขึ้นเป็นสงครามก็แล้วแต่จะยังคงมีต่อเนื่องในช่วงอนาคตข้างหน้า อันนี้คือสิ่งที่โกลด์แมน แซคก็ให้น้ำหนักไว้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆก็ตามถูกไหมครับเพราะนาทีนี้เราก็จะเห็นการเปิดปฏิบัติการทางการทหารหรือการโจมตีอยู่ในวงจำกัด แม้ว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นแต่อยู่ในวงจำกัดไม่ได้ตีแผ่ขยายออกมาซึ่งอันนี้เราก็ตามสถานการณ์กันแบบวันต่อวันนะฮะเป็นปัจจัยที่ 3 ที่โกลด์แมน แซคมองว่ามันจะหนุนให้ทองคำไปถึง 2,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปัจจัยตัวสุดท้ายก็คือว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง 8 สัปดาห์ครับใครจะมา ระหว่างกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะฮะมีผลต่อราคาทองคำและเงินดอลลาร์สหรัฐทั้งนั้นเลยนะครับจึงทำให้เขาก็ยังไม่ทิ้งไอ้เจ้าปัจจัยเรื่องผู้นำสูงสุดของอเมริกาต่อไปเพราะความเสี่ยงจะมี ดังนั้น 4 ปัจจัยทั้งหมดตรงนี้เขาก็เลยมั่นใจว่า 2,700 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงต้นปีของ 2025 อาจจะเกิดขึ้นย้อนกลับไปในคำถามเดิมเหมือนกันนะครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อฮะว่าทองคำจะขึ้นไปแตะ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐในต้นปี 2025 นะครับโกลด์แมน แซคพูดเอาไว้ชัดก็ดูจะสอดคล้องกับอีกหลายสำนักก่อนหน้านี้ที่เขาประเมินไปไกลถึงระดับ 3,000 ซะด้วยซ้ำจำได้ไหมคลิปคุยกับบัญชาทำมาหลายคลิปมากเลยนะฮะผมยังจำไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าทำไปแล้วนะฮะมีหลายสำนักที่มอง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะในช่วง 12 เดือนซึ่งจุดแรกที่เขามองในช่วง 12 เดือนคือเขาถอยไปเมื่อนู่น ประมาณไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ซะด้วยซ้ำ นะเขาวิเคราะห์แต่ไตรมาสที่ 2 แล้วมองไปถึงเท่าไหร่ 12 เดือนข้างหน้าว่าทองคำจะไปถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งนาทีนี้เนี่ยนะครับก็อยู่แถวๆนี้กันละ 2,500 แก่ๆ 2,600 ต้นๆมันมาแล้วนะครับนั้นลองคิดดูครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อทองคำจะไปถึง 2,700 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงของต้นปีหน้ากันนะครับ